ฉันศิริกัญญา ตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อค่ะ ก็จะมาสรุป ของการอภิปรายในช่วง สาม วันที่ผ่านมานะคะ และก็เพื่อที่จะส่งต่อคำถามที่ยังรอคอยคำตอบจากทางรัฐบาล ว่าเราจะฝ่าวิกฤตที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ไปได้อย่างไรบ้างนะคะ สำหรับงบประมาณปี หกเจ็ด นะคะ เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ได้สะท้อนว่าเรากำลังแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศนี้ ที่ประเทศนี้กำลังเผชิญอย่างหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่ทางรัฐบาลเนี่ยเป็นฝ่ายที่พร่ำพูดเรื่องนี้มาโดยตลอด หรือว่าจะเป็นวิกฤตที่ทุกคนทุกฝ่ายยอมรับอย่างวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อม วิกฤตฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า วิกฤตเรื่องของปัญหามลพิษที่รั่วไหลไปที่พื้นที่ที่ชาวบ้านอาศัย วิกฤตด้านการศึกษาที่ผลคะแนนปีซ่าเป็นตัวบ่งชี้ทุกสิ่งทุกอย่าง วิกฤตเด็กเกิดน้อย วิกฤตสังคมผู้สูงวัย เราเห็นงบประมาณของปี หกเจ็ด ที่ตั้งไว้ไม่ได้สัดส่วนกับความรุนแรงของปัญหาที่เรากำลังเผชิญ นอกจากจะไม่ได้สะท้อนว่าเรากำลังที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าตอบโจทย์วิกฤตเหล่านั้นแล้ว เรายังพบการสอดไส้งบประมาณที่ไม่ตรงปกที่ไม่ตรงแผน แผนที่จะช่วยสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ กลับเป็นแผนที่มีแต่การสร้างถนนสร้างตึก แผนสนับสนุนการ การสร้างความสามารถในการแข่งขันมีแต่งบที่เอาไปใช้หนี้ แผนเกษตรสร้างมูลค่ากลายเป็นแผนที่ เอาเงินไปใช้หนี้ธกสเกือบทั้งหมด เราจึงต้องฝากคำถามสำคัญสำคัญนะคะที่รัฐบาลจำเป็นจะต้องตอบในช่วงสุดท้ายของวันสุดท้ายของการอภิปรายงบประมาณในวันนี้นะคะ เรื่องแรกก็คือ เรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นนะคะดิฉันเสียใจที่ดิฉันได้เปิดประเด็นเรื่องของการ ประมาณการเศรษฐกิจนะคะ จี ดี พี ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอาไว้แล้วก็ทำให้ไปกลบ คำถามสำคัญที่รัฐมนตรีจำเป็นที่จะต้องตอบไปแต่ก็จะขอชี้แจงสั้นๆครั้งสุดท้ายในเรื่องของการอัตราการขยายตัวของ จี ดี พี ไม่ว่าท่านรัฐมนตรีจะบอกว่ามันผิดแค่จุดเดียวมันมีแค่จุดนี้จุดเดียวแต่ว่าถ้าท่านยอมรับโดยดุษฎีว่ามันเป็นข้อผิดพลาดไม่มีใครที่เขาใช้ nominal จี ดี พี growth หรือว่าการเติบโตของ จี ดี พี แบบที่รวมผลของเงินเฟ้อมาเป็นประมาณการเศรษฐกิจเรื่องนี้ก็จะจบลงอย่างง่ายดายไม่ต้องถกเถียงกันเป็นเวลาสองวันอย่างทุกวันนี้นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ยังพูดอีกว่า มันเป็นการใช้ในการประมาณการรายได้จึงใช้เป็น nominal จี ดี พี growth หรือว่าตัวอัตราการขยายตัวแบบที่รวมผลของเงินเฟ้อแต่นั่นฟังไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าการประมาณการ ในหน้าที่ที่จะนำมาแสดงเนี่ยมันเป็นการประมาณการเศรษฐกิจนะคะดังนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้อัตราการขยายตัวของ จี ดี พี แบบที่ลบผลของเงินเฟ้อออกไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้เราก็มาถึงประเด็นหลักๆที่เรายังคงเฝ้ารอคำตอบนะคะไม่ว่าจะเป็นการตั้งงบประมาณที่ผิดพลาดไปแล้วก็ยังพลาดอยู่แล้วก็พลาดต่อที่ตั้งงบบำเหน็จบำนาญไว้ไม่เพียงพอกับการจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินเดือนข้าราชการที่ก็ยังไม่ได้ตั้งเผื่อไว้ทั้งๆที่จะมีนโยบายที่จะขึ้นเงินเดือนข้าราชการ ตรงนี้ก็ยังคงไม่ได้รับคำตอบว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรจะต้องไปใช้งบกลางหรือไม่หรือจะไปควักเงินคงคลังออกมาใช้ต่อก็ยังคงไม่ได้คำตอบ ในเรื่องของประมาณการรายได้ที่สูงเกินจริง เราพูดถึงเรื่องภาษีสี่ตัวที่หายไปซึ่งเราไม่ได้มีปัญหากับการที่ท่านจะใช้นโยบายทางด้านภาษี แต่เรามีปัญหาว่าประมาณการรายได้ที่ลดลงท่านจะหาเงินที่ไหนมาชดเชย ทั้งภาษีขายหุ้นที่ไม่เก็บแล้ว การลดหย่อน กองทุน ที อี เอส จี ที่จะต้องเสียภาษีหายไปอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาท รายได้ที่จะต้องนำส่งกฟผ.ที่จะหายไปอีกและการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลและเบนซินที่จะทำให้เงินหายไปอีก แต่ท่านกลับอธิบายมาเพียงแค่ตัวเดียว คือภาษีสรรพสามิตน้ำมัน วิธีการชี้แจงก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยลดไปแค่ประมาณหมื่นกว่าล้านเกือบเกือบ สองหมื่น ล้านระหว่างระยะเวลาที่ดำเนินมาตรการนี้มาได้สองเดือน แต่ในความเป็นจริงเราคาดการเต็มปีว่าท่านจะดำเนินมาตรการนี้อย่างต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นสุดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นมันหมายความว่าท่านกำลังจะ ไม่ต่อมาตรการการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลและเบนซินใช่หรือไม่ เรื่องของหนี้ตามมาตรา ยี่สิบแปด ก็เช่นเดียวกัน เราพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่ามันมีหนี้ที่ซุกซ่อนอยู่ในแผนงานต่างๆที่เป็นหนี้ตามมาตรา ยี่สิบแปด ที่ให้ธกส.ออกเงินดำเนินนโยบายไปก่อนโดยยกตัวอย่างของโครงการจำนำข้าว ก็กลับกลายเป็นว่าถูกบิดเบือนไปเป็นว่าเราไม่เห็นด้วยกับโครงการจำนำข้าว วิธีการเหล่านี้จะทำให้สุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญคำถามที่แท้จริงจะไม่ได้ถูกพูดถึงแล้วก็ได้รับคำตอบที่เหมาะสมนะคะ ดิฉันยืนยันอีกครั้งว่าหนี้ตามมาตรา ยี่สิบแปด ถึงจะไม่ได้นับรวมกับหนี้สาธารณะแต่มันก็เป็นหนี้ที่ประชาชนจะต้องรับผิดชอบผ่านการจ่ายภาษีอยู่ดี ดังนั้นก็ขอให้ทางรัฐบาลเนี่ย ได้ยอมรับแล้วก็เปิดเผยข้อมูลว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้หนี้ในส่วนนี้มีอยู่เท่าไหร่แล้วยังต้องจ่ายไปอีกกี่ปี ยอดสุดท้ายที่ดิฉันเจอนี่ก็คืออยู่ที่ประมาณเกินหนึ่งล้านล้านบาทไปแล้วนะคะ แล้วงบประมาณที่ตั้งใช้หนี้เนี่ยก็มีการปรับลดลงเพื่อนำไปใช้ในโครงการอื่นๆด้วย ดังนั้นเนี่ยก็ต้องฝากทางรัฐบาลค่ะว่าจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายมาเป็นภาระในงบประมาณในปีถัดๆไปอยู่ดี เรื่องของวิกฤตด้านความมั่นคงค่ะเมื่อวานนี้ท่านสุทินก็ได้ออกมาตอบโต้นะคะตอบคำถามที่ทางผู้อภิปรายจากทางฝั่งพรรคก้าวไกลทั้งคุณเอกราชแล้วก็คุณชัยพลได้พูดถึง พูดเรื่องของสัดส่วนของงบกลาโหมกันก่อน ซึ่งตัวดิฉันเองเป็นคนเปิดประเด็นนี้ว่าทำไมวิกฤตแล้วงบกลาโหมยังไม่ลดลง ในตัวเลขที่ดิฉันโชว์ก็ชัดเจนว่ามันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างระดับ ของงบประมาณของกระทรวงกลาโหมในแต่ละวิกฤตวิกฤตต้มยำกุ้งงบกลาโหมลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ งบกลาโหมลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ วิกฤตโควิดงบกลาโหมลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปีนี้งบกลาโหมเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ท่านก็บอกว่าแต่เทียบโดยสัดส่วนของทั้งหมดแล้ว มันลดลงนะ ใช่ค่ะมันลดลงแต่ว่าลดลงก็ยังน้อยกว่าเมื่อเทียบกับวิกฤตที่ผ่านๆมาอยู่ดีนะคะอันนี้มันก็เป็นวิธีการทางคณิตศาสตร์ที่ท่านสุทินพยายามที่จะหาข้ออ้างในเรื่องนี้ แต่ที่สำคัญค่ะท่านยอมรับโดยตรงว่าท่านเองไม่ได้ตั้งใจให้มันลดลงมากขนาดนี้ ท่านบอกกับเราว่า จริงๆแล้วของงบไปมากกว่านี้ แต่สำนักงบจัดมาให้เพียงเท่านี้นะคะคำตอบตรงนี้เป็นคำตอบที่ตอบเรื่องของดาวน้อยผ่อนนานนะคะเป็นสุทินดาวน้อยนะคะก็ท่านก็เลยบอกว่าท่านเองไม่ได้อยากดาวน้อยอยากดาวมากกว่านี้ขึ้นไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นสำนักงบประมาณเองที่ตัดงบของท่าน ดังนั้นถ้าเรา ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยท่านสุทินได้ดาวตามที่ท่านวางแผนเอาไว้เนี่ยนะคะเราก็จะมีงบกลาโหมที่สูงกว่านี้แน่นอนเดชะบุญที่สำนักงบประมาณตัดไปซะก่อน ในเรื่องของแผนการลดกำลังพลค่ะก็เราก็ทราบดีว่าท่านเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เพียงแค่สามเดือน แต่แผนการลดกำลังพลของกองทัพเป็นแผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดังนั้นเนี่ยมันผ่านมาแล้วเป็นเวลา เจ็ด ปีเข้างบประมาณปีที่เจ็ดเนี่ย เราคาดหวังว่าเราจะเริ่มเห็นการลดลงของงบบุคลากรกองทัพได้แล้วไม่ใช่ยังคงเพิ่มขึ้นแบบนี้ หลายๆเรื่องที่ท่านสุทินพูดเราฟังมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าราชการพลเรือนกลาโหมอันนี้ฟังมาตั้งแต่สมัยท่านประวิตรยังเป็นผบ.ทบ.
แต่ว่าเราก็ยังคงไม่เห็นความคืบหน้าใดๆนะคะจำนวนทหารก็ยังคงเพิ่มขึ้นมาทุกปี แต่มีเรื่องที่ตื่นเต้นหน่อยขึ้นมาก็คือเรื่องของเกษียณอายุก่อนราชการนะคะซึ่งเรื่องนี้เราต้องบันทึกไว้เป็น digital footprint นะคะว่าท่านสุทินยอมรับแล้วว่าจะมีโครงการเกษียณอายุก่อนราชการสำหรับข้าราชการกลาโหม เราจะคอยติดตามอย่างใจจดใจจ่อในงบประมาณปีหกแปดนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีการตั้งงบเพื่อชดเชยค่าตอบแทนสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการและงบบุคลากรก็น่าจะเพิ่มขึ้นในปีหกแปด เรื่องสุดท้ายคือเรื่องเรือดำน้ำค่ะ ท่านสุทินดูจะยอมรับความพ่ายแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งนะคะ อันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนว่าท่านสุทินเนี่ยมีการพูดว่าเราเองก็ผิดสัญญาเรือดำน้ำก็ต้องชี้แจงว่าเราไม่เคยผิดสัญญาเรือดำน้ำเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในช่วงโควิดที่เราไม่ไม่ได้จ่ายเงินค่าเรือดำน้ำให้กับประเทศจีนก็เพราะว่าจีนนั้นไม่สามารถที่จะต่อเรือได้เสร็จตามกำหนดงวดงานทำให้เราก็ไม่ได้จ่ายเงินตามงวดงานด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นแบบนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการผิดสัญญา ในสัญญายังระบุว่าเราควรจะต้องมีการเจรจาฉันมิตรในกรณีที่มีการผิดสัญญาแต่ว่าดูท่านเองเนี่ยจะ ถอยไปมากกว่าการเป็นการเจรจาฉันมิตรไปแล้ว ในสัญญายังระบุเรื่องของค่าปรับ สำหรับการส่งมอบล่าช้าไว้ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ส่งมอบล่าช้าไปแล้ว เก้าสิบสี่ วัน เราจึงต้องมาทวงถามคำตอบค่ะว่าเราจะเอายังไงกันต่อกับเรื่องเรือดำน้ำค่ะ ต่อกันที่เรื่องวิกฤตสิ่งแวดล้อมนะคะไม่มีอะไรที่จะรบกวนจิตใจประชาชนในช่วงนี้ได้เท่ากับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอนว่ามันจะเริ่ม เป็นปัญหารุนแรงจากกรุงเทพมหานครในช่วงต้นปีแบบนี้และปัญหาจะยิ่งทวีความรุนแรงและลามไปที่ ภาคเหนือของประเทศไทยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ท่านนายกรัฐมนตรีได้ฟังการอภิปรายของคุณภัทรพงศ์ที่บรรยายถึงการ วางแผนงบประมาณด้วยตึกห้าชั้นว่าจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมงบประมาณไว้อย่างไรบ้าง แต่ท่านนายกก็ยอมรับเองว่าไม่ได้มีแผนอะไรชัดเจนอยู่ในงบของปีหกเจ็ดและจะไปใช้งบกลางในการดำเนินนโยบายนี้ ทั้งๆที่ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้เพิ่งเริ่มเกิดขึ้น ทุกคนพูดเรื่องนี้มาไม่ต่ำกว่าสิบปี เรายังคงจะต้องอยู่ในการบริหารราชการแบบที่ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวในเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปถึงเมื่อไหร่ เราคิดว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ว่าทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม มีเรื่องที่น่าสนใจเพียงแค่เรื่องเดียวคือการสัญญาว่าจะ มีการเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนร่วมในการนำเข้าผลิตภัณฑ์ที่มาจากการเผาซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ดีและเป็นข่าวดีที่สุดที่ได้รับฟังของเมื่อวานนี้ เรื่องสุดท้ายค่ะดิฉันคิดว่าตอนแรกเนี่ยจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็คงจะได้พูดในโอกาสถัดๆไป ก็คือโครงการ Land Bridge ค่ะ โครงการ Land Bridge เนี่ยนะคะมีการตั้งงบประมาณไว้สองก้อนในงบปีหกเจ็ดก็คือจ่ายงวดงานสุดท้ายของรายงานศึกษาความเป็นไปได้มูลค่าหกสิบแปดล้านบาทและตั้งงบประมาณใหม่สำหรับการทำเอกสารเพื่อไปเชิญชวนนักลงทุนอีกประมาณสี่สิบห้าล้านบาท แล้วก็มีการ ชงแล้วก็ตบกันเองนะคะในระหว่างพรรคเพื่อไทยก็มีสสท่านหนึ่งพูดถึงเรื่อง Land Bridge เสร็จปุ๊บนายกรัฐมนตรีก็ขึ้นตอบทันที แต่สิ่งที่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีได้พูดเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอยู่และดิฉันไม่อยากที่จะให้ท่านพูดไปเรื่อยๆโดยที่ ไม่ได้เป็นความจริง เรื่องแรกก็คือเรื่องของท่อน้ำมัน ในรายงานศึกษาที่เราจ่ายตังเขาไป หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ล้านบาทเนี่ยนะคะ ไม่มีการศึกษาว่าจะมีท่อน้ำมัน อยู่ในโครงการ Land Bridge แน่นอนว่าก็จะมีท่าเรือสองท่ามี ทางรถไฟแล้วก็มี ถนนเพื่อที่จะเชื่อมต่อระหว่างท่าเรือของในจังหวัดระนองแล้วก็จังหวัดชุมพร มีการเว้นที่ไว้สำหรับการวางท่อน้ำมันแต่ในการศึกษาความเป็นไปได้ไม่มี ท่อน้ำมันอยู่ในนั้น ดังนั้นความฝันที่จะไป หานักลงทุนที่จะมา ทำในเรื่องของการขนถ่ายน้ำมันข้ามระหว่างมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกแบบนี้นั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผิดฝาผิดตัวไปสักนิด หรือไม่อย่างนั้นเราก็คงจะต้องรื้อรายงานศึกษาความเป็นไปได้ที่เราจ่ายตังไปแล้วหกสิบแปดล้านบาท ที่ใกล้จะเสร็จอยู่แล้วมารอมมารออยู่ตอนนี้ ต้องไปปรับเปลี่ยนแผนในการทำประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมจาก อี ไอ เอ ก็ต้องเป็น อี เอช ไอ เอ ก็คือเรียกได้ว่ารื้อทั้งหมดแล้วก็จะไม่ตรงกับสิ่งที่ได้ผ่านมติคอรอมอไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ Land Bridge เรื่องที่สองที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องก็คือเอาเข้าจริงช่องแคบมะละกามันไม่ได้แออัด ดิฉันได้สอบถามเรื่องนี้กับคนที่อยู่ใน วงการอยู่ในภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งสายเดินเรือ ทั้งคนที่เป็นผู้ขนส่งทางเรือหรือว่า shipper ทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าช่องแคบมะละกามันไม่ได้แออัดขนาดนั้นนะคะ ก็มีนายกรัฐมนตรีก็จะเพียรพูดเรื่องนี้ว่าช่องแคบมะละกาแออัดทำให้เราต้องมีโครงการ Land Bridge เกิดขึ้น ในการประชุมกรรมาธิการ Land Bridge ซึ่งดิฉันเป็นหนึ่งในกรรมาธิการนะคะตัวแทนจากทางหอการค้ายังตอบคำถามเรื่องนี้ให้กับดิฉันเองว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นโดยเล่าว่าเคยเชิญรัฐมนตรีในอดีตนะคะไม่ใช่ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ไปลงเรือคาร์โก้ให้เห็นกับตาว่ามันไม่ได้แออัดอย่างที่กล่าวอ้าง ในจุดที่เขาว่าแคบว่าแคบที่สุดรัฐมนตรีท่านนั้นในอดีตนะคะ ก็ยังคงพูดว่า ฝั่งมันอยู่ที่ไหนก็คือมองออกไปเนี่ยไม่เห็นแม้แต่เรือแล้วก็ไม่เห็นแม้แต่ฝั่งเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ย เรื่องของช่องแคบมะละกาที่แออัดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ เหตุผลที่เราควรจะต้องสร้างแลนด์บริดจ์นะคะและเหตุผลข้อสุดท้ายก็คือถ้าแออัดจริง สิงคโปร์ก็คงไม่ลงทุนสร้างท่าเรือใหม่เพิ่มความจุเป็นสองเท่ากับของเดิม ปัญหาที่จะต้องมีการหยิบยกเรื่องนี้มาพูดเพื่อให้นายกรัฐมนตรีได้ทราบ เพราะว่าจากการที่เราทำงานในชั้นกรรมาธิการได้พูดคุยกับคนที่อยู่ในวงการธุรกิจอยู่ในสายเดินเรือ เราพบว่าตัวเลขความเป็นไปได้ตัวเลขความคุ้มค่าที่เอาเข้าครม.ไปแล้วมีมติครม.ไปแล้วและนายกใช้ในการทำโรดโชว์ไปในที่ต่างๆมันเป็นรายงานที่ สูงเกินจริงตัวเลขสวยหรูเกินจริงประเมินรายได้สูงเกินจริงแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่ำเกินจริง รายได้สูงเกินจริงก็เพราะว่าประมาณการว่าจะมีเรือเข้ามาใช้สูงเกินไปนะคะ รวมเส้นทางที่ดูแล้วไม่น่าจะมีใครจะมาใช้จริงอย่างเช่นบอกว่าจะมีเรือขนส่งสินค้าจากออสเตรเลียที่เดิมจะมาขนถ่ายสินค้าที่ช่องแคบมะละกาบอกว่าเขาจะเดินเรือขึ้นมาจนถึงชุมพรแล้วมาใช้ท่าเรือแลนบริดจ์ บอกว่า คนที่จะขนถ่ายสินค้าไปที่เอเชียใต้จะมาใช้บริการท่าเรือระนองทั้งๆที่ที่เอเชียใต้มีท่าเรือโคลัมโบที่เป็นหับหลักอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว มีการประมาณการการประหยัดเวลาและต้นทุน ที่สูงเกินจริงในความเป็นจริงอาจจะไม่ได้ประหยัดเวลามากอย่างที่คาดการเอาไว้ แน่นอนว่า ความผิดพลาดเหล่านี้เราอาจจะไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าสุดท้าย ถ้าเราคาดว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการ พี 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 ที่เอกชนจะมาลงทุนเองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้านักลงทุน เขาไม่มาเพราะว่าเราวาดแผนสวยหรูเกินจริง เราก็คงไม่ต้องกังวลเพราะสุดท้ายโครงการนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น แต่ที่ดิฉันจะต้องมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วรอแล้วรอเล่าก็ไม่มีนักลงทุนมาสักที คนที่จะนอนไม่หลับ ก็คือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่กำลังจะถูกเวนคืน เขาจะไม่เหลือความมั่นคงอะไรแล้วในชีวิตโดยที่จะต้องลุ้นไปวันต่อวันว่า บ้านของเขาจะถูกเวนคืนหรือไม่ ยังไม่นับผลกระทบสิ่งแวดล้อมอีกมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้น ต้องบอกยืนยันตรงนี้ว่าเราเห็นด้วยกับการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างมากนะคะ เราเห็นด้วยกับการที่จะมีท่าเรือที่ระนองนะคะปรับปรุงท่าเรือเดิมที่มีอยู่แล้วหรือว่าจะสร้างใหม่ก็ตามให้เป็นท่าเรือยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เราเห็นด้วยกับการมีโครงข่ายระบบรางเชื่อมต่อเพื่อที่จะขนถ่ายสินค้าจากทั่วประเทศมาลงที่ท่าเรือนี้ เราเห็นด้วยกับการทำนิคมอุตสาหกรรมหลังท่าพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ให้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ แต่สิ่งที่เรายังคงกังขาก็คือว่าความคุ้มค่าของโครงการแลนด์บริดจ์นี้ มันจะเป็นจริงหรือไม่ มันจะคุ้มค่าสวยหรูเหมือนตามที่ได้มีมติครม.ไปผ่านทางโดยใช้ข้อมูลจากรายงานของสนข.ที่ทำไปแล้วหรือไม่ ตรงนี้เนี่ย ก็ต้องฝากนายกรัฐมนตรีนะคะไปศึกษาให้รอบคอบก่อนที่จะเดินหน้าทำโรดโชว์ต่อ เพราะว่าถ้าพูดผิดพูดถูกไปเนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลดีกับภาพลักษณ์ของประเทศค่ะ และนี่ก็คือ คำถามที่เรายังคงรอคำตอบนะคะแล้วยังจะให้เวลากับรัฐบาลในช่วงสุดท้ายของการอภิปรายในวันสุดท้ายวันนี้วันที่ห้าก่อนที่จะมีการลงมติ เดี๋ยวสักช่วงประมาณบ่ายๆนะคะทาง พรรคร่วมฝ่ายค้านก็คงจะมาแถลงว่าเราจะมีมติอย่างเช่นไรนะคะซึ่งท่านมีโอกาสที่ยังจะเปลี่ยนใจเราได้ในช่วงเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงตอบคำถามเหล่านี้ให้ครบถ้วนให้กระจ่างว่าจะแก้ปัญหาให้ประเทศนี้พ้นวิกฤต ผ่านทางงบประมาณปีหกเจ็ดได้อย่างไรบ้างและอาจจะทำให้พรรคร่วมฝ่ายค้านเปลี่ยนใจค่ะ เชิญคำถามค่ะ ดิฉันคิดว่าเรื่องสำคัญสำคัญในเรื่องเศรษฐกิจ นะคะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณโดยตรงดิฉันคาดหวังว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ตอบมากกว่านี้แต่ว่าเท่าที่เราสสัมผัสก็คือว่าจะมอบให้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมาตอบในเรื่องทั้งงบประมาณทั้งเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักซึ่งก็น่าผิดหวังค่ะเพราะว่าอย่างช่วงที่ผ่านมา ถ้าจะเป็นนายกประยุทธ์คนเดียวเลยที่จะเป็นคนตอบในเรื่องของงบประมาณเป็นหลักใช่ไหมคะอันนี้ก็เราก็ยังคงคาดหวังว่าอาจจะไม่อาจจะยังไม่ยังประเมินไม่ได้เพราะว่ายังไม่จบนะคะอาจจะยังไม่จบดังนั้นเนี่ยเราก็รอดูค่ะว่าในช่วงสุดท้ายนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้มีบทบาทหลักในการอธิบายในเรื่องปัญหางบประมาณต่างๆหรือไม่ค่ะ จริงๆก็ด้วยความที่ดิฉันเองเนี่ยก็ดูเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักค่ะดิฉันก็ต้องคิดว่าการอภิการชี้แจงในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของปัญหาด้านเศรษฐกิจนี่แหละค่ะที่มีความน่าผิดหวังมากที่สุดแต่ว่าก็อาจจะเป็นอคติส่วนตัวเพราะว่าติดตามเรื่องนี้มาอย่างเข้มข้นค่ะก็คงต้อง ต้องลองสอบถามท่านอื่นๆด้วยว่ามีอันไหนที่จะมีปัญหาหรือไม่นะคะเพราะว่า เราก็คงจะต้องติดตามต่อนะคะว่ายังมีรัฐมนตรีท่านไหนที่ยังไม่ได้มาตอบโดยเฉพาะอย่างเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเราคาดหวังมากว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจะเป็นผู้มาตอบเอง แต่ มีใครเห็นท่านอยู่บนบัลลังก์บ้างหรือเปล่าคะถ้าเห็นเนี่ยช่วยบอกด้วยค่ะ ไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ